การบริการในห้องพัก โรงแรมที่มีการบริการในห้องพัก จะมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะ เรียกว่าแผนกบริการในห้องพัก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในฝ่ายบริการอาหารและเครื่องดื่มของโรงแรม โดยลูกค้าจะเลือกรายการอาหารและเครื่องดื่มจากเมนูที่มีอยู่ในห้องพัก แล้วโทรศัพท์จากห้องพักมาสั่งอาหารที่แผนกบริการในห้องพัก ซึ่งมีพนักงานรับคำสั่งอาหาร เป็นผู้รับโทรศัพท์จากลูกค้า และบันทึกรายการอาหาร ชื่อลูกค้าและหมายเลขห้องไว้ในใบสั่งอาหาร ซึ่งมีสำเนา3แผ่น เพื่อนำไปส่งให้พนักงานบริการ พนักงานบริการจะเก็บสำเนาแผ่นสุดท้ายไว้ แล้วส่งสำเนาแผ่นแรกให้แคชเชียร์เพื่อคิดราคาค่าอาหารและเครื่องดื่ม แผ่นที่2ส่งให้แผนกครัวหรือบาร์เพื่อเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม เมื่ออาหารปรุงเสร็จเรียบร้อย พนักงานบริการจัดวางใส่ถาดหรือรถเข็น พร้อมนำไปเสิร์ฟให้ลูกค้าที่ห้องพัก